ครับวันนี้ก็มาเจอกันนะครับ ก็มาดู อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ในการดูแลรักษาเจ้าตัวแผงโซล่าเซลล์นะครับ นั่นก็คือการทำความสะอาดนั่นเองนะครับ ให้ดูเปรียบเทียบนะครับ ฝั่งนี้คือยังไม่ทำความสะอาดนะครับ ก็จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นเป็นขี้นกต่างๆนะครับ ดูนะฮะโอ้โหเยอะมากนะครับ แล้วก็เราต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับ ตัวฝุ่นนี่สำคัญเลยนะฮะ วิธีการทำความสะอาดก็คือ เราก็ใช้น้ำเปล่านี่แหละ นะครับ กับไม้ม็อบนะครับ ล้างออกให้สะอาดนะครับ ในระหว่างล้างก็ต้องต้อง ดูดีนะครับ พยายามปั้นให้มัน อ่ามันหมาดแล้วก็ดูในส่วนของฝุ่นที่มันเป็นคราบอยู่นะครับ แล้วก็ล้างหลายๆรอบนะครับ อันนี้ผมเป็นน้ำเปล่าเฉยๆนะครับ ไม่มี สารเคมีอะไรอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทีนี้เนี่ยเทคนิคนะครับในการล้างแผงเนี่ยก็คือล้างช่วงเช้า นะครับ ช่วงที่มันไม่มีความร้อนนะครับ เพราะว่าถ้าไปล้างช่วงที่มันแดดๆหรือว่ามีความร้อนเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นในเรื่องของปฏิกิริยานะครับ เมื่อความร้อนเจอกับน้ำนะครับ มันก็อาจจะทำให้พวกกระจกเราเนี่ยนะครับ มันลดความคงทนไปอีกนิดนึงนะครับ มันก็มีส่วนนะครับที่จะทำให้คุณภาพของเราลดลงไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเห็นผลมากนะครับ นี่ผมก็ใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดานะครับ แต่ก็ล้างหลายๆรอบเอา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ เพื่อที่จะช่วยเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มวัตต์เพิ่มแอมป์ให้กับ งานโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ตรงนี้ก็สำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอยขี้นกรอยอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็ อย่ามองข้ามนะครับ ในการที่จะดูแลบำรุงรักษาตัวแผงโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากไว้ครับ สั้นๆครับวันนี้ครับ อันนี้ก็รอบสองนะครับ คือรอบแรกเนี่ยมันจะยังมีรอยคราบอยู่ แล้วก็เอาลงไปทำความสะอาดก่อนนะครับ พวกม็อบ ก็เปลี่ยนน้ำขึ้นมา แล้วก็ล้างรอบสอง นะครับ ทำให้มันไม่มีคราบฝุ่นต่างๆนะฮะ ตรงนี้ก็ดูแลกันไปนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ ไปทำความสะอาดของใครของท่านนะครับ ก็เป็นการแบ่งปันกันนะครับ อย่ามัวคิดแต่ว่าเราติดแล้วนะครับกำลังวัตต์มันลดน้อยลง ประสิทธิภาพแสงไม่ได้นะครับ หรือว่าประสิทธิภาพของแผ่นไม่ได้ นะครับ เราต้องไปตรวจสอบข้างบนด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ